แก๊งคอลเซ็นเตอร์มารายวันเลยครับ สำหรับเบอร์ 0951705174 ย้ำ 0951705174 เป็นเบอร์ของแก๊งมิจฉาชีพคอลเซ็นเตอร์นะครับโทรมานะครับแล้วก็บอกว่าจากไปรษณีย์ไทยคุณมีพัสดุตกค้างนี่ไงกรุณากด 9 นะครับกรุณากด 9 เพื่อติดต่อเจ้าหน้าที่ผมก็กด 9 นะครับ แล้วมันวางสายทิ้งเฉยเลยนะครับสงสัยมันรู้ตัวนะว่ามันอาจจะโดนด่าก็ได้นะครับมันก็เลยวางสายทิ้งไปเฉยเลยครับเสียดายไม่ได้ด่ามันนะครับมันโทรมาตอนเวลา 15:17 นาทีก็คือบ่าย 3:17 นาทีนะครับโทรมาซึ่งเบอร์นี้เป็นเบอร์จากเครือข่ายของ True Move นะครับมาแล้วครับ True Move มาแล้วนะครับเบอร์มิจฉาชีพนะครับ True Move มาเรียบร้อยแล้วครับครั้งนี้เบอร์ 0951705174 ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ 0951705174 นะครับตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราบล็อกเบอร์ของมิจฉาชีพเนี่ยบล็อกกันไม่หวั่นไม่ไหวพี่น้องครับ เพราะว่ามิจฉาชีพตอนนี้มันเอาเบอร์ไทยเบอร์มือถือปกติเนี่ยนะครับมาใช้ในการโทรพอเราบล็อกปุ๊บมันก็เปลี่ยนเบอร์ใหม่เปลี่ยนเบอร์ใหม่เปลี่ยนเบอร์ใหม่นะครับทีนี้ถ้าจะจัดการพวกกลุ่มมิจฉาชีพนะครับวิธีเดียวก็คือว่าสืบหาต้นตอเลยว่าลงทะเบียนด้วยชื่อของใคร แค่นั้นครับ ลงทะเบียนด้วยชื่อของใครนะครับ แค่นั้นพอครับแล้วก็พ่วงไปถึงร้านค้าด้วยก็ได้ครับร้านค้าไหนลงทะเบียนมายังไงลงทะเบียนถูกต้องตามกสทช.หรือไม่นะครับ แค่นี้ครับก็สามารถที่จะปราบมิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี้ได้หมดไปจากประเทศไทยแน่นอนครับ หมดครับ หมดแน่นอนครับถ้าทำงานกสทช.ทำงานด้วย นะครับกสทช.ทำงานด้วยการลงทะเบียนซิมลงทะเบียนซิมมายังไงกสทช.เข้มงวดหน่อยไอสัตว์กสทช.เข้มงวดหน่อย ร้านกูมึงเข้มงวดเหลือเกินไอสัตว์ ว่าจะไม่ได้อีกแล้วนะว่าจะไม่ได้อีกแล้วนะครับ 0951705174 เวลา 15:17 น.มิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาบอกว่าเป็น จากไปรษณีย์ไทยนะครับว่ามีคุณมีพัสดุตกค้าง แล้วก็ผมก็กด 9 มันบอกให้กด 9 เพื่อติดต่อเจ้าหน้าที่ผมก็กด 9 นะครับแล้วก็อยู่ๆมันก็ตัดสายทิ้งไปเองเลยครับมันไม่คุยไม่อะไรด้วยนะครับมันสงสัยมันคงจะกลัวจะโดนด่านะครับซึ่งเป็นเบอร์จากเครือข่ายของ True Move รอบนี้เป็นเครือข่ายของ True Move มาครับผม ฝากไปถึงกสทช.พี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะครับถ้า เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาเนี่ยนะครับก็ ท่านด่าไปเลยครับด่าไปอย่าไปสนใจมัน ด่าไปก่อนครับแล้วค่อยรีบวางสายนะครับอย่าไปคุยดีกับมันถ้าเราคุยดีกับมันเนี่ยนะครับเดี๋ยวมันจะด่าเรากลับ มันจะด่าเราก่อนเราต้องด่ามันก่อนนะครับอย่าปล่อยให้มิจฉาชีพด่าเราเราต้องด่ามิจฉาชีพก่อนแล้วก็วางสายนะครับอันนี้บอกกันทุกครั้งครับ บอกกันทุกครั้งครับพี่น้องประชาชนที่รักทุกท่านครับ เรื่องของแก๊งมิจฉาชีพคอลเซ็นเตอร์อย่าไปหลงเชื่อครับโทรมาจากหน่วยงานนู้นหน่วยงานนี้หน่วยงานนั้นนะครับถ้าเราไม่ได้อะไรก็อย่าไปเอะใจมันอย่าไปบอกข้อมูลอย่าไปคุยดีกับมันด่ามันไปก่อนครับถ้ามีปัญหาอะไรเดี๋ยวค่อยคุยกันที่ศาลง่ายที่สุดครับเราจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อนะครับด่ามันไปก่อนครับด่าไปเลยครับ มันอย่างของผมเนี่ยผมก็เคยส่งพัสดุกับไปรษณีย์ไทยนะครับ แล้วมันคงจะเห็นนะครับเวลาผมโพสต์ต่างๆเนี่ยว่าเราไปส่งสินค้าจากทางไปรษณีย์ไทย มันคงจะเห็นแล้วก็โทรมาแอบอ้างสวมรอยนะว่าจากไปรษณีย์ไทยมีพัสดุตกค้างซึ่ง มันไม่เป็นความจริงนะครับถ้ามีพัสดุตกค้างเขาจะตีกลับมาเองเขาจะไม่โทรมาหาเราเขาจะไม่โทรมาบอกเราว่ามีพัสดุตกค้างอยู่นะครับเขาจะตีกลับมาหาเราเองเลยครับเราที่เราค่อยรับสินค้ากลับ จากที่หน้าบ้านของเราเองนะครับ จะไม่มีการโทรมาไม่ว่าจะเป็นพัสดุของค่ายไหนก็ตามแต่นะครับเขาจะไม่โทรมาหาเราถ้าโทรมาหาเรานั่นคือมิจฉาชีพนะครับ 100% คือมิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งมิจฉาชีพนี้กสทช.ตำรวจไซเบอร์นะครับเห็นเงียบไปแล้วช่วงนี้ทำงานหน่อยทำงานหน่อยทำงานหน่อยนะครับเห็นเงียบไปแล้วเห็นเงียบไปแล้วช่วงนี้ทำงานหน่อยนะครับฝากด้วยก็แล้วกันครับ แค่นี้แหละ นะจ๊ะ